หลักตรงกลางกล้องพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงนะคะ นี่คือความสวยงามของโชว์เราค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก และหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือ Central Chiang Mai Light Up Christmas Tree Celebration 2026 ค่ะ เชียงใหม่นะคะ ประกบซ้ายขวาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเก็บภาพความประทับใจนะคะ บรรยากาศที่หนาวเหน็บแบบนี้ปราสาทของเอลซ่า หรือว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ทุกท่าน ครบถ้วนนะคะ ทุกสื่อ โอเคนะคะ ในช่วงนี้ทุกท่านยังอยู่เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวให้คุณแจ็คกี้ได้พักผ่อนเตรียมความแจ็คกี้ได้พักผ่อนหลังปราสาทแป๊บหนึ่งนะคะเรียนเชิญเจ้าชายค่ะเรียนเชิญเจ้าชายและธาตุไฟเพื่อที่ได้กลายเป็นธาตุที่ 5 นั่นคือธาตุน้ำแข็งนะคะ เพราะเราเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งนั่นเองค่ะลำดับแรกนะคะเรียนเชิญท่าน สี่ เป็นช็อตสุดท้ายค่ะ ยิ้มค้างไว้ได้เลยนะคะมองหน่อยพี่เกดพี่เกดส่งมาให้คุณเอาก่อนนะแบบนั้นเลยค่ะ กดไลค์ได้ เดี๋ยวนะคะโอเคเนาะทุกท่านได้ครบนะคะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านได้บนเวทีด้วยค่ะขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะรวมไปถึงนะคะผู้บริหารของทางเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนทุกท่านค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เรามีไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็ อีกช็อตหนึ่งนะคะ ผู้บริหารของทาง
Oh, babe, you give me a picture. Seems like I caught your attention. Your blue eyes light up my desire, like a fire, like a fire. Let's get high, find the truth in your eyes. We can dance through the night. You look so fine. Come with me, we can hide. You be my queen on the dancing floor. Hey, yeah, let's set this floor on fire. Oh, girl, you make me higher. Let's set this world on fire tonight. I hope to see you again. Can't stop thinking about you. You make me feel like a fool. Even if I don't know you, but I gotta get back to you. And let's spin with you. I wanna win. You're the queen, I'm the king. Girl, you look so fine. Come with me, we can hide. You'll be my queen on the dancing floor. Hey, yeah, let's set this floor on fire. Oh, girl, you make me higher. Let's set this world on fire tonight. I hope to see you again. ชาวเชียงใหม่ทุกคนครับ ขอดูมือหน่อยครับ สองมือขึ้นมา Clap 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 สุดยอดครับ I gotta get back to you. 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 รอบสุดท้ายนะครับ Let's set this floor on fire. Oh girl, you make me higher. Let's set this world on fire tonight. I hope to see you again. I gotta get back to you. ขอบคุณครับ สวัสดี เออเราจะมาลองพูดกันสักนิดหนึ่งพี่สาวครับ กินข้าวน้ำแล้วก็ ถูกต้องไหมอ่ะ ไม่ถูกเหรอ ขอโทษครับ กึดเติง กึดเติง หา ผมกอ น่าฮักขนาด ขอบคุณครับ ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะขอขอบคุณครับวันก่อนวันคริสต์มาสนี้นะครับผมก็ เพลงต่อไปนะครับผม เป็นเพลงที่ เหมาะกับเทศกาลแบบนี้ เป็นเพลงที่ มอบความสดใสให้กับทุกคนนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
เฮ้ยดังๆเด้อดังๆเด้อ ตามนั้นนะครับ อยู่เชียงใหม่ ใหญ่ใช่
ตื่นมาตอนเช้านี่เป็นวันเสาร์หวังจะได้เจอเธอสักที เธอจะอยู่ไหนจะไกลแสนไกลฉันไปหาเธอได้ทุกที ฮัลโหลเธออยู่ไหน ไม่กี่นาทีจะรีบไป หามองเมฆบนฟ้าสุขใจทุกคราคิดกับตัวเองว่าทำไมนะ 'Cause you're my sunshine, let's get riding on the sun. She takes all of me, she takes all of me, keeps me warm, get through the night. You're my sunshine and I can be your sky. Love you only when you're close to me, keeps me warm till the day I die. คิดถึงเธอทั้งวันโอ้คิดถึงเธอทั้งคืนถึงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันสักที โอ้ อีก10 นาทีก็ใกล้จะถึงหัวใจของฉันมันสั่นไหว มองเมฆบนฟ้าสุขใจทุกคราคิดกับตัวเองว่าทำไมนะ 'Cause you're my sunshine, let's get riding on the sun. She takes all of me, she takes all of me, keeps me warm, get through the night. You're my sunshine and I can be your sky. Love you only when you're close to me, keeps me warm till the day I die. รักเธอทุกวันรักเธอทุกวันขอเธอทุกวันจะได้ไหม ขอเธอได้ไหม แค่ขอเธอได้ไหม ใครร้องได้ช่วยผมร้องหน่อยนะฮะ
Riding on the
You take over me, you take over me, keeps me warm. You're my sunshine and I can be your sky. Love you only when you're close to me, keeps me warm till the day I die. Till the day, till the day, till the day.
ที่ใจ อาจใจ สวัสดีครับและเพลงที่เพิ่งจบไปนะครับ ชื่อเพลงว่า Sunshine ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ สุดยอดวันนี้ เราไม่ใช่ introvert เนาะวันนี้เราเป็น extrovert ชาวเชียงใหม่เป็น extrovert ไหมครับ โอ้เป็นกันเบามาก ก็เพลงต่อไป ที่แจ็คกี้จะเล่นเป็นเพลงใหม่ของแจ็คกี้เองครับผม เป็นเพลงสำหรับคนที่ ชอบปากไม่ตรงกับใจ ชอบบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในเนี่ยมันเจ็บมาก และมันเกือบจะทนไม่ไหว ได้ฟังกันหรือยังครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่แจ็คกี้ได้มาร้องที่เชียงใหม่ด้วยนะครับผมก็ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับโอเคไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ กี่เหตุการณ์ที่เราต้องเจอ ก็เป็นตัวฉันที่ยอมเธอเสมอ และบอกกับเธอว่าฉันไม่เป็นไร จนในวันที่เธอต้องไป ทุกคนคงคิดว่าฉันยังคงไหว แต่ใครจะรู้ความจริงเวลาใครถามเรื่องเราว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่คนเดียวได้ไหมหรือเหงาจนสุดหัวใจ ปากของฉันนั้นพูดไป ว่าฉันโอเค ทุกอย่างแต่ในใจมันดันคิดตรงกันข้ามเสมอ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่นึกถึงเรื่องเราแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา แค่คิดถึงบางเวลา เท่านั้นเองแต่ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ต้องทรมานกับวันและคืนที่ไม่มีเธอ ยังคิดถึงอยู่เสมอ แต่ฉันไม่เป็นไรจริงๆ ผมอยากเห็นทะเลดาวตรงนี้มากเลยครับ ถ้าใครมีแฟลชสามารถโชว์แฟลชขึ้นมาได้เลยครับ บอกตัวเองว่าใจนะใจ เพราะเหตุใดถึงพูดออกไปแบบนั้น ว่าฉันนั้นไม่เป็นไร เพราะที่จริงแล้วข้างในหัวใจ มันบอกมันช้ำเหลือเกินจนทนไม่ไหว แต่ใครจะรู้ความจริง เวลาใครถามเรื่องเราว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่า อยู่คนเดียวได้ไหมหรือเหงาจนสุดหัวใจ โอ้ ปากของฉันนั้นพูดไป ว่าฉันโอเคทุกอย่าง แต่ในใจมันนั้นคิดตรงกันข้ามเสมอ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่นึกถึงเรื่องเก่าแล้วน้ำตาก็ไหลออกมา แค่คิดถึงบางเวลา เท่านั้นเองแต่ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ต้องทรมานกับวันและคืนที่ไม่มีเธอ ยังคิดถึงอยู่เสมอ แต่ฉันไม่เป็นไรจริงๆ สวยมากครับ ท่อนต่อไปใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะครับ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ก็แค่นึกถึงเรื่อง ออกมา แค่คิดถึงบางเวลา เท่านั้นเองแต่ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ต้องทรมานกับวันและคืนที่ไม่มีเธอ ยังคิดถึงอยู่เสมอ น้ำตาก็ไหลออกมา แค่คิดถึงบางเวลา เท่านั้นเองแต่ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ แค่ต้องทรมานกับวันและคืนที่ไม่มีเธอ ยังคิดถึงอยู่เสม แต่ฉันไม่เป็นไรจริงๆ ขอบคุณครับ ฝากเพลงใหม่ผมด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าไม่เป็นไรจริงๆนะครับผมก็มิวสิกวิดีโอนะครับปล่อยแล้วนะครับทางช่อง YouTube ของผมนะครับผม I've never seen คนน่ารักเท่านี้เธอทำให้ใจ มันแอบรู้สึกดียิ่งใกล้เท่าไรยิ่งทำให้ฉันคลั่งไคล้ When you give me a smile เธอทำให้ฉันละลายรู้ไหมฉันชอบคนยาก คนที่เขาไม่ชอบเยี่ยมว่า Nobody can take my heart แต่ต้องยอมให้เธอไฟของเธอน่ะแรงสู้ซ่าพอมันเธอเข้ามามันอุ่นหัวใจ ก็ก่อนหน้านี้นะมันแค่ medium rare แต่มาตอนนี้นะฉันมีเธอ take care ความสุขมันร้อนๆอยู่ภายในหัวใจทุกนาที now it's well done พร้อมกัน เมื่อแต่ก่อนชีวิตไม่เคยจะตรงคีก็เป็นคนชอบเที่ยวชอบออกราตรีมาตอนนี้มีเธอและคนดีมันเลยมีสีสันยิ่งกว่าทีวีฉันโชคดีที่มีเธอเคียงข้างตั้งแต่มีเธอใจก็ไม่เคยว่างจะเตรียมเงินทองหรือว่าสิ่งเลอค่าเธอคือคนเดียวที่ฉันต้องการรู้ไหมฉันชอบคนยาก คนที่เขาไม่ชอบเยี่ยมว่าง Nobody can take my heart แต่ต้องยอมให้เธอไฟของเธอน่ะแรงสู้ซ่าพอมีเธอเข้ามามันอุ่นหัวใจ ก็ก่อนหน้านี้นะมันแค่ medium rare แต่มาตอนนี้นะฉันมีเธอ take care ความสุขมันร้อนๆอยู่ภายในหัวใจทุกนาที now it's well done พร้อมกัน one two three let's go ขอได้ไหม จากนี้เป็นต้นไป อยู่กับฉันได้ไหม Every day and night Oh baby ก่อนหน้านี้นะมันแค่ medium rare แต่มาตอนนี้ ฉันมีเธอ take care ความสุขมันรุ่มร้อนอยู่ภายในหัวใจทุกนาที now it's louder ร่วมกันร่วมกัน
<laughs>
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ
ท่องมาตลอดทางเลยเหรอคะ
ท่องมาตลอดทางเลยครับ
พอรถตกหลุมปุ๊บสะดุดลืมเลย
ลืมนิดนึงครับ
ลืมนิดนึงคนเจียงใหม่หน้าฮักกะเจ้า
คนเจียงใหม่หน้าฮักกะเจ้า
คนเจียงใหม่หน้าฮักขนาดครับ
อ๋อคนเจียงใหม่หน้าฮักขนาดครับ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยค่ะน่ารักมากั
ขอบคุณนะคร บ ขอบคุณมากครับ
แจ็คกี้ก่อนหน้าฮักขนาดครับผม
โอ้สุมาเตอร์ครับ
เอาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวโอ้สุมาอันนี้สุมาเตอร์ รู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาเชียงใหม่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ดีใจมากครับผมที่ได้มาเชียงใหม่
มาพร้อมกับอากาศหนาวเหน็บเลยทีเดียวชอบมากไหมคะ
ชอบมากคือแบบว่าที่นี่อากาศแบบเย็นมากอากาศดีมากๆครับผมก็วันนี้ก็ได้มาเจอทวายไลฟ์แฟนคลับทุกคนชาวเชียงใหม่ทุกคนที่แบบว่าจะคิดถึงมากๆครับผม
ค่ะ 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 วันนี้ถือว่าเรามาเปิดไฟต้นคริสต์มาสต้นนี้ภายในศูนย์การค้า
ครับ
CentralChiangmai อยากจะให้แจ็คกี้อวยพรวันคริสต์มาสนะคะแล้วก็วันขึ้นปีใหม่นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
เชิญค่ะ
ก็อยากจะขออวยพรนะครับผม สำหรับวันคริสต์มาสที่ใกล้จะเข้ามาถึงนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้ได้ของขวัญที่อยากได้นะครับผมก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมใครเดินทางไปที่ไหนนะครับผมขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอเคน่ารักมากๆเลยสุดท้ายฝากผลงานนิดนึงนะ
เลยมาหรอพี่ แจ็คกี้บ๊ายบาย เฮ้ยเจ้าชายกลับปราสาทแล้วเหรอ แจ็คกี้